สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปลายสู่ผู้สวนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงเที่ยงนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ นะครับ ติดถนนนะครับ ใบพาดเนาะ ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะทีมงานเฮากับมาหอดจอดถึงที่ทำการแสดงของวงโตเกียวลำซิ่งค่ำคืนนี้ นะครับ เป็นงานปิดวิกครับปิดวิกเองว่าสัพยาบาลแล้ว ปิดวิกเองเลยเมื่อคืนนี้ลงฟรีอยู่บนกุดละ โอ้ยคนมาเป็นสี่หาพันคนครับ เมื่อนี้ก็ เดินทางมาร้อยเอ็ด นะครับ ประกาศติดป้ายบางสองสามหมื่นนะครับเออ นะครับ ประกาศหน่อยประประกาศไล่มือครับบ่เป็นหยังกับ เอฟ ซี โตเกียวคงสีไล่แน่นอนครับคืนนี้คำคืนกันยังเต้มาเนี่ยอยู่ครับ เออคนทีมงานเขาก็หอดจอดถึงครับ บอดี้ล่ามาเทลุยเลย เออ ฉากกันงานรถนี่รถรับจ้างขนมาให้ มาจากพี่บุญอุบลพุ่นละ มาหอดเพิ่นก็ติดงานต่อไปต่ออีกครับมาแรกมันยังสิกลับมาเก็บฉาก แก้ฉากไปที่บุรีรัมย์เนาะครับเนาะบุรีรัมย์เดินงานเขาเรียกกับติดฉากเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่มาแรกนี่ทีมจอยังหมู่ว่าทีมใดจะมานะครับเพราะว่าทีมมันขึ้นเขาติดการติดงาน นะครับเขารับงานไปแล้วเนาะ อ่าทีมใหม่มา เออตอนนี้ครับทีมงานเขาก็เร่ง ที่ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ วันนี้ทีมงานเรามาสิบสองคนครับทำงานต่างวิธีสิบสองคนโอ้ถือว่าหลายเติบ เออ นะครับช่วงนี้หาทีมงานนับฉากเลยครับเรื่องมาติดระบบฉากเนาะตอนนี้เขาก็ซอยเพิ่นไปก่อนครับผม เออ นี่ก็มาหอดจอดถึงห่อนถึงห่อนปันไดแดดปันไดกระรุยครับนี่ล่ะทีมงาน คอนวอยเออฝนกระดุยเฮ้ย มองนี่ก็มองเก้าทีมาลงให้ ไอ้ปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะครับเนาะ เรียกแน่ต้องตรงก่อนเด้อแต่เออ เออตรงจังไม่ได้ขยับหลายเออ เออ ครับทีมงานเฮา หลายคนก็ซอยกันคนละไม้คนละมือก็แล้วฝ่าเฮ็ดฝ่าแล้ว เออมันห่อนแดดเนาะยังไงเลย อ่ะแดดก็ต้องลุย ฝนก็ต้องลุย นะครับอ่ะวิธีได้ซ้ำนังเก่าแล้วบ่ ตีไปไหนเก่าโลด มาแรงก็มั่งอะดาตีสอง เออตีสองนี่ก็เลิกทำการแสดงเดี๋ยว เก็บของเดินทาง ไป ตั้งวิธีเออมันต้องตั้งไปเลยครับงานกลางวันตั้งกลางคืน อ่านี่ครับ ปูแป้น ครับทีมงานปูแป้นที่สองคนไม่ใช่หรอผู้หนึ่ง
โอ้ยบอกหลายคนปานนั้น
บ่ ข้างหลังข้างหลังก็เหยียบตีนกันเลย เหยียบตีนกันนะ
ก็บ่มาซอยหรอกมันบ่มีน้ำใจเนาะ ไม่หำนั่งเชียร์นอกบาด
อ่าเจ้าเจ้าครับฝ่าเฮ็ดฝ่าแล้วเออแรงทำการแสดงสามทุ่มเป็นต้นไป เออ ถ้า เอฟ ซี มาเบิ่งได้หลายจังเด่นมาสามทุ่มพอดี เออนะครับ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับรับชมคลิปซาวด์มาตลอดครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหาการหางานเนาะครับเนาะเออ มันเด่นอยู่ร้อยเอ็ดมื้ออื่นกับบ่มีงานครับแต่ว่าต้องเดินทางไปบุรีรัมย์เนาะไปตั้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มาเช้าสามโมงเช้าฮอดบ่ายสอง วันที่ ผลนครก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดถึงครับ แถวอุดรมันเหลื่อมพุ่นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี มันเหลื่อมรอติดตามชมครับผม เออ เดี๋ยวอีกงานมื้อนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดครับงานกลางเว้นอยู่บุรีรัมย์ตามเดี๋ยวก็รอสามสิบเอ็ดครับอยู่วันเหลื่อมครับ ฮะจากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้คงเอาไว้สำหรับพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าไป ซอยทีมงานทำงานก่อนครับสวัสดีครับ